โอ้ย เรียบร้อยครับ OB ไหมเนี่ย ไม่ OB ครับ เมื่อกี้เน็ตหมุนนะ <laughs> สงสัยมีใครทำอะไรกับเสาสัญญาณนะครับ ผมจะตีไปยังไงดี อันนี้ไม่ได้วะ ไม่ได้ครับ คิดไม่ออก โอเค เดี๋ยวเราต้องคิดแล้ว ต้องยิงไม้3ถึงไม่ติด ผมก็ว่างั้นนะ ไปทางนี้แทนครับ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น หมุนหลังหนึ่งไว้ไม่ให้ไปไกล ไป เราน่าจะ บวก1นะตานี้ บวก1หรือบวก2แต่ที่แน่ๆพาไม่ได้ <laughs> พาไม่ได้ครับไกลเกิน ไหนดูสิ อย่างนี้เหรอ6ตีเบาๆหน่อยแล้วกันนะ ไม่หน่อยอ่ะเยอะเลยเบาๆเยอะเลย80นี่แหละ89คิดว่าน่าจะใช่นะครับ ไป ถ้าบวกก็ขอให้บวกน้อยที่สุดนะ ไปแล้ว เฮ้ย โอ้โห แม่ นิดเดียวนะ เอาละฮะ เรา ลงหลุมแล้ว กรอบ 3.4 ปอก เรียบร้อย บวกไป ปุ้งปุ้งปุ้ง บึ้ม นี่เราเล่นไปกี่นาทีแล้ว 14 นาทีแล้วนะครับ โอ้โห ไม้เขาตั้ง282อ่ะ โคตรไกล แถบปังย่าใหญ่มากเลย ไปทำยังไงให้มันใหญ่ขนาดนั้น ไปแล้วครับ โอ้ หมุนไกลด้วย จัดเต็ม ยังไงอะเราทีนี้ ถึงไหมเนี่ย ไม่รู้อ่ะ ผมเอาตามนี้ครับ ไป let's go ไปเลย ปังย่า แต่เมื่อกี้มันหลุดไปช่วงหนึ่งนะ ผมไม่รู้ว่า ไอ้ที่อัดวิดีโอไว้มันจะหยุดด้วยหรือเปล่านะครับ หรือว่ามันจะอัดต่อเนื่องก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องไปดูนะครับ ผมไม่แน่ใจ แต่ถ้าเกิดว่ามันตัด อะไรไป ก็คงจะไม่ได้เอาลงนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ดูก่อน โอ้โห ใส่การ์ดคาตี้สีดาวกับการ์ดติดลม โอ้ อันนั้นผมไม่เป็นเลย <laughs> ถึงไหมเนี่ย ไปเลยน้อง ยิง สวย ไป ไม่เต็มไม้นะครับ ผมตีไปเลย นะครับนี่ไป สวย วู้ โอ้ 3.49 จัดว่าดีนะครับ เดี๋ยวดูเขานะฮะ หิวนะครับหิว หิวจริงๆไม่อิงนิยาย ที่ปู่ย่าตายายเล่าขานนานมา เขาจะยิงแล้วนะครับเก็บอีเกิลหรือเปล่า กำลังวัดอยู่นะครับ ไหนดูซิเขาเล็งแบบไหนไปแล้วว่ะ ลุยแล้วนะ จึงจึงจึงเขาตีธรรมดานะครับ โอ้ เรียบร้อยครับคิดไวทำไว กล่อม น่ะดิ้นดิ้นดิ้น <laughs> ชวนเล่นด่านยากซะด้วย แต่เรายากไม่ยากไม่สำคัญนะเพราะเราเล่นเฉยๆ <laughs> ไป กล่อม ตืดตืดตืด ยังไงเราก็เล่นได้นะครับต่อให้ด่านจะไกล แค่มันไม่แบบไม่โอบีจนเกินไปก็พอนะมันเล่นได้นะครับ
ออกรอบกันเถอะ
ออกรอบกันเถอะใช่ใช่ออกรอบกันเถอะ โอ้โห ตายห่า เขาตีที่242นะครับ น่าจะมีแผน ไปแล้ว มาตาเราทีนี้ เราไปตรงไหนที่มันจะใกล้ที่สุดวะ รู้ตัวว่าไม้สั้นนะครับ ไปตรงนี้แล้วกันผมไม่รู้ว่ะแต่มันใกล้ที่สุดแล้ว อ้าวเลยครับผม ปิ้ว ก๋อม เย้โอ้โห ถือว่าดีครับตอนแรกผมนึกว่าจะหยุดอยู่แถวแถวหน้าผาอะไรแบบนั้นนะ ตึงตึงตึง เขาจะยิงแล้วนะครับ นี่หลุมที่เท่าไหร่อะเนี่ย โอ้หลุมที่5แล้วนี่หว่า เขาได้ตั้ง 2,050 ปัง ไปแล้ว โอ้โห ก็ยังขึ้นกรีนอยู่นะครับแต่เรานี่แหละ บันเทิงละ ไปเลยเพื่อนเอ๋ย ไป ปัง มาแล้ว โอ้ยไกลเลยตายห่าแล้ว เราลืมดูหลุมใช่ไหมเนี่ย หมุนไปนู่นอีก <laughs> แน่นอนนะแน่นอน มาเลย ของเล่นคนจน ผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ เอานี่แหละ ไปเพื่อน จัดไป โอ้ให้ตายสิ ไม่ลงนะครับ ของมันแน่อยู่แล้วไป let's go 9.6 ครับ ลงอยู่แล้ว กล่อมผมอลินนี่บังนะ แต่ต้องยอมน้องนะครับน้องก็ผมยาว แต่ฮานะรวบผมไว้ ก็จะ จัดว่าแจ่มหน่อย โอ้นี่เกรดเราเต็มหมดแล้วเหรอ ก๊อก โอ้โหวนลงสวยๆ เป็นสระไอไม้ม้วนเลยนะ ตืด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  บึม งอ
ออกรอบกันเถอะ
ออกรอบกันเถอะ โอ้โห ไกลมากครับ เขาตีถึงนะ ส่วนเรานี่ไม่แน่ใจนะครับ มีเสียงภาคไทยด้วยวะ <laughs> โอ้โห อือหือ ยังไงล่ะทีนี้ มีทางเดียวครับนี่เลย ถ้าอะไรมันไกลที่สุดวะสไปซ์ใช่ไหม มา วัดดวง สวย ไม่แป๊กว่ะ ถ้าแป๊กนี่ก็บันเทิงครับ เรียบร้อยว่ะ OB หรือเปล่า ปอย <laughs> แน่นอนนะครับ เราทำได้อย่างเดียวอะถ้าจะถึงเราต้องยังไงเนี่ย ต้นไม้เหรอ มีอะไรบ้างที่มันจะข้ามได้ อยากรู้เหมือนกันนะครับ อ๋อ น่าจะเป็นทางนี้นะ ประหยัดยาแล้วกัน Let's go ชิบหายแล้ว ไม่โดน อารินนี่หายตัวตีคนหรือเปล่าวะ สวย โอเค ผมว่าผมถึงนะ ใช้ได้อยู่ น่าจะตีธรรมดาก็น่าจะขึ้นกรีนได้นะครับ ดูซิเขาจะยิงอะไร ไปแล้ว ไปเลย เลยหรือเปล่า โอ้ ก็เกือบนะฮะ โอ้ ไม่ถึงครับ อันนี้ถึงใช่ไหม อันนี้ไม่ถึง อันนี้ถึง หรือยังไงไม่รู้ฮะ ไป ตีไป ไม่ต้องคิดมาก สวย โอ้ เราเห็นแชทบางๆเนาะอยู่ข้างหลัง เล่นต่อไหมท่านหรือว่าพอแล้ว ถ้า3หลุมมาได้อยู่ครับ 3หลุมได้อยู่ เวลาพออยู่ นี่ยังไงเอ่ย เต็ม10ไหม ไม่เอา9พอ โอเค 10น่าจะเลยนะครับ แต่9อ่ะลง ก๊อก โย่ จัดว่าแจ่มครับ สุ่มหลุมก็ได้ครับ เอาด่านอะไรดีอ่ะ <laughs> ผมได้ทุกด่านนะ เพราะว่าเราตีลงอยู่แล้วนะครับ อาจจะบวก1บวก2ก็แล้วแต่ อาลินนี่ทุบเป็ดเลย เป็ดหรือไก่วะ ปั๊มหัวใจใหญ่เลย น้องตายแล้วนะครับ ได้การ์ดมาด้วยอ่ะ การ์ดอะไรไม่รู้ ตึงตึงตึง โอ้โห ถือว่าเป็นด่านที่เปลืองยาใช้ได้นะ ใส่ไปอีกแล้วกัน เอาด่านอะไรดีครับ นี่ก็สุ่มแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ผมตั้งสุ่มอยู่ใช่ไหม นี่ไงสุ่ม วงแคสด้วยนะ เอาด่านอะไรดี สุ่มด่านนะครับ เอามา สุ่มด่านเลย ง่าย เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวก่อน ผมชอบน้องครูอ่ะ นะ เดี๋ยวครูไปซิ่งหน่อย <laughs> อีเตี้ยของผมมา เตี้ยลุย <laughs> เตี้ยน้อยของผม โอ้โห นี่สุ่มด่านนะเนี่ย มา ไม้สั้นของเราจะลุยให้ดู ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึง ถึงปะวะ หรือไม่ถึง ไม่รู้ครับ เล่นหมด มา จะหมีจะเป็ดอะไรเอามาเถอะ ได้หมดเลย Let's go เฮ้ย โอ้โห ไม่เต็ม ผมจะมั่วนิ่มนะครับตอนนี้ ไปเลยเพื่อน นี่เลยฮะ ความสนุกของปังย่า ผมชอบตีตามสัญชาตญาณนะครับ ไม่ได้คิดอะไรเท่าไหร่ สวยเพื่อน วู้ ดีงาม น้องครูไม้สั้น แต่ก็ยังอุตส่าห์มาได้นะครับ จัดว่าดีงาม โอ้ไม้เขาตั้ง170เลยเหรอ160 170เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปอาบน้ำก่อนนะครับผมบอลฮันเตอร์ จัดไปครับผม บอลฮันเตอร์ไปอาบน้ำแล้ว ไปโลดอ้ายไปโลด ข้างนอกนี่สันศูนย์อะไรไม่รู้กันอยู่ข้างนอกนะครับ เขาสงกรานต์กัน ผมอยู่ห้องทั้งวันเนี่ยวันเนี้ยไปถ่ายวิดีโอ พื้นฐานการขับขี่รถจักรยานยนต์เมื่อเช้านะครับ รอดูได้เลยนะบ่าว CBR ผมไปถ่ายเมื่อเช้าผมตื่นมาตั้งแต่6โมงอ่ะ ตื่น6โมงลงไปถ่ายประมาณสัก6โมงครึ่งนะครับ ถ่ายเสร็จปุ๊บแล้วก็ ถ่ายเสร็จ พูดถึงพื้นฐานเสร็จแล้วก็ ขี่ไป นอกสถานที่จริงๆนะครับคือขี่ลงบนถนนเลย นะครับแล้วก็อธิบายไปว่าเจองี้ทำไงนะครับ แล้วก็มากลับบ้านแค่นั้นครับ เสร็จแล้วก็เก็บของ นะฮะมานอนต่อ จริงๆก็ไม่ได้นอนหรอกตัดต่อไว้แล้วก็ไปนอนครับตื่นมาก็มาอัพวิดีโอ เนี่ยผม อัพตั้งแต่ ผมอัพวิดีโอตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับ นี่ เพิ่งก่อนสงเอ้ยมันเพิ่งจะเสร็จก่อน สองทุ่มครึ่ง เนี่ย นะครับ ทั้งหมด42 กิกะไบต์หรือ43 กิกะไบต์ไม่รู้แหละนะครับอัพตั้งแต่ 8 โมง ตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 2 ทุ่มก่อนมาเล่นเกมเนี่ยมันเสร็จพอดี ขี่ไปนอนโคราชไปต่ออำเภอศรีดานอนรีสอร์ทครับ เนาะ แต่ว่ากลับมาก่อนเนี่ยดีแล้วครับเพราะว่าขากลับ ถ้ากลับตามชาวบ้านเขาอ่ะโอ้นะสนุกเลยบอกเลย สนุกนี่คือเหนื่อยครับเหนื่อย ผมเคยขับรถกลับจาก ยโสธรนะตอนนั้นแบบวันหยุดยาวอ่ะ แล้วโอ้โห จะบ้าตายครับ ผมขับรถ12 ชั่วโมงอ่ะ นะครับ ถามว่าทำไมนาน มันไม่ใช่เพราะรถติดหรอก ผมจอดแวะนานครับ ผมแวะโยนไฟล์กล้อง อันนี้กลับบ้านแฟนร้อนไม่ได้เที่ยวครับดีดีครับอยู่บ้านดีครับผมว่า ตอนนี้การจราจรอะไรต่างๆก็เสี่ยงอันตรายไปหมดนะครับ ยิ่งเทศกาลอะไรแบบนี้นะปีใหม่ สงกรานต์ผมไม่ออกจากบ้านเลยนะครับ ถ้าไม่จำเป็นผมจะไม่ขับรถครับเพราะว่ารู้ว่า ถนนมันจะมีอะไรต่างๆที่มันไม่ปกติ มันไม่ปกตินะครับ ทำให้เราเสี่ยงที่จะเจออุบัติเหตุอะไรมากขึ้นต่างๆนานา อาจจะมีคนเมาหรืออาจจะมีอะไรก็ไม่รู้นะครับเยอะแยะเต็มไปหมดผมเลยเลือกที่จะ ไม่ไปนะครับอยู่บ้านดีกว่า เอา โอ้โหแรงเชียว <laughs> ออกตั้งแต่วันที่6กลับมาวันนี้กลัวรถติดใช่ครับเดี๋ยวมันก็ติดครับเดี๋ยวมันก็ติด เขาจะตีไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็